ทุกคนให้ทายแก้วทำอะไรมาใหม่ทุกคน <laughs> ใช่ทายไปปลูกผมมาใหม่ <laughs> ทุกคนให้ทายแก้วทำอะไรมาใหม่ เฮ้ยไม่มีใครทายเลยอะ <laughs> ใช่ทำสีผมใหม่ชอบครับไม่ได้อวยหมายถึงชอบสีผมเหรอคะต้องตอบว่ายังไงถ้าเกิดแก้วทำอย่างนี้ต้องตอบว่ายังไงชอบแก้วค่ะโอเคดีมาก <laughs> ถือว่าเป็นแฟนคลับกันที่ดีนะคะเห็นหลายๆคนที่แบบกลัวว่าแก้วจะไม่โอเคอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะกับเรื่องที่พูดถึงแล้วมันเป็นเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนแก้วอยากบอกว่าคือแก้วอ่ะโอเคมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนโอเคกับมันเหมือนกันนะแบบรู้ว่ามันคือเรื่องที่ทำให้เราทั้งแก้วและทุกคนเสียใจมากๆในวันนั้นแต่ว่ามันผ่านมาแล้วแล้วเราก็ควรแบบ move on ได้แล้วที่แก้วร้องไห้อะคือแก้วไม่ได้ร้องไห้เรื่องนี้นะแต่ว่าทุกครั้งเลยอะที่แบบว่าได้พูดถึงคนที่เรารักอะมันก็จะร้องไห้แบบทันทีเลยอะไรอย่างงี้ถ้ามองกลับไปเรื่องวันนั้นนะคือมันก็ไม่ได้ทำให้แก้วเสียใจแล้วแต่พูดตรงๆเลยนะว่าเรื่องวันนั้นนะมันก็ทำให้เราเสียใจด้วยซ้ำแต่ว่าสุดท้ายอะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วแก้วมองว่าถ้าไม่มีเรื่องนั้นมันอาจจะไม่เป็นแก้วในวันนี้ก็ได้นะคือทุกคนรู้ใช่ปะคะว่าแก้วก็รักทุกคนอยู่แล้วแต่ว่ามันทำให้แก้วแบบเห็นค่าของคนที่แก้วรักหรือคนที่รักแก้วเข้าไปอีกอะหรือว่ามันทำให้แก้วแบบตระหนักถึงอะไรหลายๆอย่างแล้วก็กลายเป็นคนที่อยากจะน่ารักขึ้นในทุกๆวันเหมือนวันนี้อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็คือบทเรียนของเราทุกอย่างแล้วในเมื่อแก้วไม่เจ็บแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบช่างมันเหมือนกันค่ะทุกครั้งที่พูดเรื่องวิ่งลงทะเลกันนะนี่ <laughs> จริงๆตอนนั้นตอนวิ่งลงไปในทะเลมันก็ขำอยู่นะทุกคนมันก็ไม่ได้แบบว่าเศร้าอะไรมากหรอกแต่แบบด้วยความที่เราอยากแบบเป็นนางเอก MV เนาะพอเจอทะเลแล้วก็แบบวิ่งไป <laughs> ร่างทรงสนุกมากครับเสียดายยังไม่ได้ดูคิดว่าไม่ดูในโรงกับเพื่อน ต้องแย่งกันนั่งกลางแน่เลยวะเห็นน้ำหนึ่งเล่าไปแล้วใช่ปะคือแบบน้ำหนึ่งอ่ะมันจะเป็นคนที่ไม่ยอมนั่งริมแบบเด็ดขาดเลยจริงมันไม่มีคำว่าพี่น้องในโรงหนังผีจริงๆอ่ะคือแก้วอ่ะเป็นคนที่กลัวน้อยสุดแก้วก็ต้องนั่งริมอยู่แล้วแต่น้ำหนึ่งคือไม่ยอมนั่งริมเด็ดขาดพี่แก้วชวนเด็กน้องโมค่ะน้องโมชวนไปเที่ยวอยู่น้องโมพิมพ์มาในกลุ่มนะว่าพี่ๆช่วงนี้น้องโมว่างนะ <laughs> คิดถึงกันบ้างไหมตลอดเวลาเลยค่ะคิดถึงตลอดเวลาเนี่ยสมมติ <laughs> พูดไปก็หาว่าโมสมมตินั่งทำการบ้านอยู่ใช่ไหมก็จะรู้สึกว่าคิดถึงแฟนๆมากๆแบบอยากให้มีงานที่เราได้เจอกันเร็วๆเพราะว่าจะเฉาตายแล้วไม่มีคนมาให้กำลังใจเลยมันก็แบบเศร้าๆนิดนึงอะปกติจะมีคนคอยบอกว่าแบบสู้ๆนะแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีคนมาบอกอะมันก็เลยเศร้าๆนิดนึงแก้วห้ามเข้ามาใกล้จอ อะไรนะ พี่แก้วเคยมีเด็กมาจับมือบ้างไหมเยอะเยอะเยอะแยะค่ะเราก็รู้สึกมันดีใจคือจริงๆอะทุกคนมาจับมือแบบดีใจอยู่แล้วแหละแต่ว่าเวลามีเด็กมาเราเขายิ่งให้กำลังใจเราพี่แก้วสู้ๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยรู้ป่ะว่าแบบรู้สึกอะไรไม่รู้ข้างในใจแบบว่าที่มันแบบที่มันพิเศษมากๆคิดดูดิว่าการที่เด็กแบบอาจจะ10ขวบหรือไม่ถึง10ขวบอะเรียนรู้ที่จะให้กำลังใจคนอื่นอะเลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยแบบอายุแค่เนี้ยแบบเรามันโคตรน่ารักเลยอะพี่แก้วเกิดมาเราเดินได้กี่ก้าวคิดว่าเกิดมาก็24 เดินได้24ก้าว บ๊ายบายที่รัก เฮ้ย อะไร บ๊ายบายทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ